มันหายไปไหนแล้ววะ
พี่พี่มีตัววิ่งออกหลังบ้านพี่ดอน
หลังบ้าน
มามามาถ่ายพี่แล้วมาถ่ายพี่แล้วมาถ่ายพี่แล้ว มาทางพี่เลย
ทำน้อยฟังไหน
บอดอยู่ ไอ้เคนอยู่
อ๋อพี่เคนหน้าพี่เคนอะระวังหน้าพี่เคนเลย
ซดฟังไหนเดี๋ยวกูไปช่วย
พี่คิลลี่นะ
อะ
อ๋อโอเคเป็นชื่อฟอร์ดอยู่
เมื่อกี้เปิดประตูออกมาเมื่อกี้เปิดประตูออกมาวิ่งไปทางพี่เลย
ซดซดมึงอยู่ไสเดี๋ยวกูไปช่วย
ทิศเหนือ
โอเคผมกำลังโดดร่มไป
จุดส้มอยู่ในบ้านตัวหนึ่งวิ่งไปวิ่งมา
ตายปลาแมนข้างบน
นั่นดัสสุดยอด
มันล่อให้มันล่อให้มันล่อมันล่อให้เพื่อนมัน
โอเคเดี๋ยวผมไป
ฟังอยู่ฟัง
เดี๋ยวผมไปหาศพก่อน
เหมือนอ้อมไกลนะพี่ดอนระวังเลย ไม่ได้วิ่งมาทางนี้
มาช่วยดูละมาช่วยดูละ
ฟอร์ดอยู่ทางทิศไหนของบ้านมันอะทิศเหนือเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยผมโดนระเบิดตรงไหนวะ
ระหว่างภูมิกับบ้านมันนะจ๊ะ
วิ่งมาตัวหนึ่งนะพี่ มีชุดชุดเต็มเลย
โอเคโอเค
เอ้ยมีแต่เกาะมีแต่เกาะถือปืนมา
พี่ลงลงละ เฮ้ย ปลาแฟด
มันปลาใช่ไหม
ใช่
ตามทางผม เดินแล้วนะ ดูไว้หน่อย
ดังสนั่นเลย
ไปหน้าผมหน้าผม หน้าผมหน้าผมไอ้ระหว่างพี่ระหว่างพี่ระหว่างพี่ดอนกับฟอร์ด พอพอพอระหว่างฟอร์ดกับพี่
เดินมาเหรอพี่หรือคานมา
โอ้โหปืนเลยวะ นัดเดียวเลยมันอยู่พุ่มไอ้
ไหนวะ
วิ่งวิ่งตรงมาชื่อผมตายอ่ะเมื่อกี้ อยู่อยู่พุ่มนอกป่าเลยติดป่านิดนึง ปืนอะไรวะยิงโอเคไม่ขึ้นปืนด้วย
อยู่พุ่มนอกป่าติดป่าเลยเหรอมันน่ะนะ
แถวแถวแถว มันมันมันแถวนั้นแหละลองลองหาดูน่าจะเปลี่ยนจุดละไม่ได้ยินเสียงเท้าวิ่งอะโอเคเกิดแถวกันนี้พอดีก็ตรงเลย
มีของเติมไหมเคน
มีมีมีครับพี่
อ๋อมันอยู่ทางไหนเสียงปืนจากทางไหน
แถวแถวนี้เหรอพี่แถวแถวผมเนี่ยแถวผมเนี่ยผมอยู่แถวแถวพี่เคนเลย
ผม พี่ยิงให้หน่อยนะสักตัวผมจะเข้าบ้าน
ระวัง
อืม
พี่โดดลงคาบินมันอะได้เลย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยไอ้เนี่ย
ใช่เพราะบนคาบินมันมีปืนมีมีมีตายอะมีคนตาย
บนหอก็มีนะเคนบนหอ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตายไหมตายปะ
ฟาแมนตาย
ใครยิง
ผมยิงผมยิง
โอเคสวยจ้า
อยู่ไหนจ้า
มันบอกเพื่อนแล้วมาผมอยู่ในบ้าน
เปลี่ยนจุดก่อน
พี่อุ้ยพี่อุ้ยช่ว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 ยหาหน่อย
หาอยู่หาอยู่
มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านวิ่งอยู่
แฮมเมอร์เค
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วตอนเนี้ย
ชุดส้มเกิดในบ้านนะ
แถวนี้พี่พี่อุ้ยแถวนี้แถวนี้
เฮ้ยปืนดันขัดพอดีมันตาย
พี่เคนตายตรงไหนอะ
พี่ยังไม่ตายอ๋อ
ไม่
แต่ตรงนี้แต่ตรงนี้วิ่งวิ่งมาแถวพี่
ล่าสุดล่าสุด
เคนอยู่ในบ้านมันเหรอ
อยู่ในบ้านครับพี่มันวิ่งหาผมอยู่
ไอเองอยู่ชุดอะไรเองชุดส้มใช่ไหม
สองตัว ผมผมผมถอดเสื้อละเสื้อขาวขาวกางเกงขาว
เองขึ้นหอเดี๋ยวบนหอมีปืน
มันขึ้นไม่ได้พี่มันวิ่งรอบเลย
เหรอ
บนหลังคาบินมีนี่
ใช่ถ้าผมขึ้นได้คือจะได้ปืนไอ้ตัวนั้นนะไอ้หาทางขึ้นอยู่
บิน
ขึ้นขึ้นหอไอตัวที่พี่ยิงอ่ะตัวแรกอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างฟอร์ดข้างล่าง
ข้างล่างเลยเหรอผมเหนื่อยแป๊บนึงพี่มีคนยิงซอมบี้ตรงนี้
พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิงเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพักพักเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นวิ่งพร้อมกัน
แล้วผมรอรอจังหวะแล้วกัน หนึ่งสองสามเสียงสามเสียงวิ่ง
สามเสียง
ใช่อยู่อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งไง
อ่า
ชุดส้มนี่ไม่ใช่เองใช่ไหมเคน
ไม่ใช่พี่ยิงเลยไม่ใช่
โอเค
ถ้าถ้าขึ้นในคาบินจะยิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง โอ้โหสามเสียงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ใช่ชุดส้ม
ไหนพี่ดอน
ชุดส้มสองตัว
หนาว
พี่ดอน
แถวนั้นแหละไป
เฮ้ยชุดส้มวิ่งหาเองอยู่วะถือปืนด้วยวะ
นั่นแหละพี่
<laughs> มันวิ่งหาเองอยู่วะเออกูยิงไม่ได้
เอ้ยผมผมผมครบผมครบตรงคาวินจุดเดิมอยู่
ไอ้เหี้ย
จ่าปลาปลาระเบิดมาได้สักลูกไหม
วิ่งไปวิ่งมาเลยตรงหออะ
มีไหม
ผมมีผมมีระเบิดควันนะ
เออปลามาเลยปลามาเลย
โอเค
ปาไปเลยปาเลยปาเลย
เคนตายแถวเนี้ยเมื่อกี้
ปลาให้มันงง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วินหัวใครแวบ
นี่ไงศพเคนอยู่นี่
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหาผมอยู่มันหาผมอยู่
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะนะ
มันอยู่ข้างล่างข้างล่าง
หมีตายพี่ดอน
มันเป็นแอ่งเหรอเคน
มันเป็นเนินนะพี่แต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่ามันทำอะไรปิดไว้อะ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เคนนอนอยู่ใช่ไหม
ผมนอนอยู่บน foundation เล็กมันไปบน cabin เล็กมัน
โอเค
มุมพี่จะไม่เห็นผม
โอเค
ถ้าเห็นเห็นตัวไหนก็ยิงได้เลย
ได้โอเคกูซัดละ
แล้วมันไปไหนวะเนี่ย
มีมีใครโคบไอ ทางขึ้นไอ้ cabin ไหมอะ cabin ใหญ่ มันจะปีนตรงนั้นได้อะ
ผมผมโคบที่เดิมเลย
ได้ได้ครบอ่ะครบได้
อ่า ถ้าถ้ามันจะยิงพี่คือมันต้องปีนมันต้องปีนขึ้นอะจ่าจ่าจ่าโคบมาทางผมเลยมองทางผมมันจะ
แต่กำลังหาหา
มันจะมีบันไดปีนทางผมด้วยบันไดหนึ่ง หามุมหามุมเลยหามุมไว้โคบเลย มันปั่นป่วนในใจ
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยไม่งอยู่ที่กูยิงสักตัวเลยวะ วิ่งโอ้โหผ่านผ่านหน้ากล้องอ่ะ
สะ สามเท้าพี่จะได้ยินอะ
เออ
ที่ทุกทางเลย
ข้างบนใครข้างบนเคนป่ะ
ข้างบนเสื้อขาวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงเลยพี่ผมเสื้อขาวกางเกงขาว ชุดชุดชุดเริ่มต้นอะ หลังจากถอดถอดเสื้อส้มอะ ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่สีนี้ก็ยิงได้เลย
ผมหัวหมีนะ
ลงละโดดลงไปละ
โอเคโอเคโอเค
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จ้าจ้ามันจะขึ้นทางผมนะ
ไม่ทัน
อะไรครับ
นี่เนี่ยมันจะขึ้นทางผมละ
วิ่งเร็วยิบหาย
เสียง
ผมไม่ไม่มีมุมยิงแล้วครับ แต่ผมมีมุมยิงแค่ตรงขอบคาบินที่ยิงเมื่อกี้
โอเคไม่เป็นไรกดยิงกดมาก็ได้ถ้าถ้ามันขึ้นมา
โอเคครับ
ยิงกดให้มันกลัว
มันจะขึ้นตรงไหนนะ
อ่าจะขึ้นฝั่งฝั่งคาบินใหญ่แล้วก็ฝั่งจ่าที่มองมา